สำหรับวันพันแมนนะครับคนคนนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงนะครับผมเขาคือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับฮีโร่คลาส S ในอันดับที่เจ็ดณปัจจุบันนะครับคิงนะครับผมอ่าเป็นสุดยอดฮีโร่ที่ ไม่รู้ปูมหลังเลยนะครับว่าเก่งมาจากไหนนะฮะทุกคนรู้หมดนะครับว่าเขาสามารถปราบปีศาจได้เพียงแค่ยืนเฉยๆนะครับ ประวัติของคิงนะครับก็จะเป็นชื่อเดิมของคิงไม่เปิดเผยนะครับในส่วนตำแหน่งฮีโร่คลาส S นะครับตอนนี้เป็นลำดับที่เจ็ดนะในปัจจุบันเป็นเพศชายนะครับเผ่าพันธุ์มนุษย์นะอายุอยู่ที่ยี่สิบเก้าปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรน้ำหนักไม่เปิดเผยนะ สมาคมฮีโร่นะครับตอนนี้ที่เขาสังกัดอยู่นะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับคือเมืองเอ็มอพาร์ตเมนต์ของคิงเองฉายาที่เขาได้นะผู้บุรุษผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนะครับสิ่งที่เขาชอบก็จะเป็นวิดีโอเกมนะความเงียบและความสงบนะครับผมสิ่งที่ไม่ชอบก็จะเป็นฝูงชนแล้วความ อ่ามันเป็นสถานที่ที่เสียงดังหรือว่าคนเยอะนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของคิงนะเป็นชายรูปร่างสูงผอมผิวสีแทนมีวงตาสีน้ำเงินไหลยาวนะครับผมสีบลอนด์ยาวที่สไลด์กลับหลังถึงตรงส่วนคอเขามีใบหน้าที่ ทรงยาวแก้มลีบและกรามที่ค่อนข้างแคบ ลักษณะกายภาพที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือรอยแผลแนวตั้งสามเส้นตรงตาซ้ายนะครับบางครั้งบางคราวเขาก็จะสวมหมวกที่มีตัวอักษรคันจิที่หมายถึงคิงบนหมวกของเขานะครับ และบุคลิกภาพของคิงนะครับเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ขู่เข็ญนะครับคิงจะแสดงท่าทีที่เงียบขรึมและแผ่รังสีคุกคามออกมาแม้ว่าเขาจะมีบุคลิกที่ดูน่ากลัวนะครับแต่ด้วยความเป็นจริงแล้วคิงเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวมากเลยนะครับแบบกลัวได้ตลอดเวลานะครับแต่เขาแค่กั้นใจที่จะเดินขึ้นไปนะครับสู้กับปีศาจนะครับโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะเจออะไรบ้างนะครับผมเขาเป็นที่นับถือโดยผู้คนและเหล่าฮีโร่ด้วยกันเองนะฮะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้จัดการศัตรูด้วยก็ตามนะครับ แม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในระดับสูงของสมาคมฮีโร่ก็ตามนะครับผมคิงยังมีด้านที่ห่วงใยและกังวลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของไซตามะนะครับและก็ให้คำปรึกษาอย่างลึกซึ้งรวมถึงชักชวนให้เขามาเล่นวิดีโอเกมด้วย คิงเคยสัญญาว่าจะให้แต้มต่อโดยการเล่นเพียงแค่สองนิ้วเท่านั้นนะครับกับไซตามะในการต่อสู้นะครับแต่ว่าสุดท้ายคิงก็สวนกับไซตามะได้แบบยับๆเลยนะครับโดยใช้นิ้วแค่สองนิ้วเท่านั้นเองนะครับในเรื่องนี้เขาเก่งมากๆเลยนะครับผมแต่ในเรื่องอื่นๆนะฮะค่อนข้างที่จะโดนผู้คนไป คิดเอาเองนะครับมโนเองว่าเขาหนักเก่งจริงๆนะครับผมพลังและความสามารถของคิงนะครับแม้จะไม่ใช่ฮีโร่อันดับสูงสุดของสมาคมฮีโร่นะครับเขาก็ยังถูกมองว่าเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลกนะครับผม และด้วยเหตุนั้นเขาจึงได้รับความชื่นชมและความเคารพจากในหมู่ฮีโร่ด้วยกันนะครับผมเรื่องราวความแข็งแกร่งของเขาก็ฉ่อนไปทั่วโลกเลยนะครับผมจนขั้นถึงที่เหล่าผู้ก่อการร้ายและมนุษย์ประหลาดจะต้องขอยอมแพ้ก่อนเลยก่อนที่จะได้สู้กับเขาด้วยซ้ำนะครับยอมแพ้ไปแบบ เฮ้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับผมแม้ว่าจะปัจจัยทุกอย่างที่กล่าวมานะครับคิงก็ยังตกเป็นเป้าหมายของเหล่านักฆ่าหรือมือสังหารที่ถูกจ้างมาด้วยจำนวนเงินมหาศาลนะครับผมโดยเหล่าเจ้าพ่อแห่งวงการอาชญากรรมนะครับผมแต่ความโชคดีของคิงนะครับเหล่านักฆ่าที่ถูกส่งมาเนี่ยจัดการกับคิงนั้นไม่สามารถที่จะมาเข้ามาหาคิงได้เลยครับยังต้องตกม้าตายและหลงเชื่อพลังและวีรกรรมชื่อเสียงเรียงนามจอมปลอมของคิงนะครับผม ปัจจัยเหล่านี้นะครับทำให้เหล่านักฆ่าคิดว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับนักสู้ที่แทบจะไร้ทางชนะนะครับและพร้อมที่ยอมแพ้ได้ทุกเมื่อนะครับเวลาที่คิงเข้าหาพวกเขานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องราววีรกรรมปลอมๆนี้มีสาเหตุมาจากความผิดพลาดในการสื่อสารนะครับและการทำความเข้าใจเหตุการณ์ของทางสมาคมฮีโร่ ที่เมื่อพบเห็นคิงยืนอยู่ภายในเวรที่มีซากของมนุษย์ประหลาดนะครับที่ถูกกำจัดอยู่บ่อยครั้งแท้จริงแล้วคิงไม่เคยแม้แต่จะวิวาทกับคนอื่นมาก่อนเลยซึ่งหมายความว่าเขาน่าย่อมเป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในฮีโร่คลาส เอส นะครับผมหรืออาจจะอ่อนแอที่สุดในสมาคมฮีโร่หรือว่าอาจจะอ่อนแอหรือเป็นคนธรรมดาเลยนะครับผมเพียงแค่การเดินขึ้นบันไดของคิงนะก็ทำให้คิงนั้นเหนื่อยมากพอแล้วนะครับผมแต่อย่างน้อยก็ควรจะจดจำเอาไว้ว่าชื่อฮีโร่ของเขานั้นนะครับถือว่าไม่มีผิดพลาดในการบ่งบอกฝีมือของเขาเนี่ยในการเล่นเกมเขาอ่าเป็นเซียนเกมนะครับผม เป็นเซียนเกมที่มากฝีมือนะครับที่เคยชนะการแข่งขันมาแล้วในทัวร์นาเมนต์ในช่วงที่เขายังเยาว์วัยนะครับซึ่งพรสวรรค์เนี้ยก็ถูกนำมาใช้อย่างเกิดประโยชน์อย่างที่สุดนะครับผมในตอนที่ไซตามะเผลอไปเซ็นสัญญาข้อตกลงเข้าร่วมกลุ่มของฟูบุกิโดยที่ไม่อ่านข้อตกลงให้ดีก่อนนะครับผมโดยฟูบุกิต้องการที่จะให้ไซตามะนะครับผมบังและเจนอสนะกับคิงอ่ะเข้าร่วมกลุ่มบริษัทของเธอนะครับโดยที่เป็นการพนันแข่งเล่นเกมนะครับซึ่งคิงก็เอาชนะผู้เล่นทั้งสามสิบคนจากกลุ่มบริษัทด้วยตัวเองเพียงคนเดียวนะครับผมนอกจากนี้เขายังเป็นคนที่เขียนสคริปต์หรือบทเกมเก่งมากอีกด้วยนะครับเพราะในช่วงหยุดวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขาเองนะครับเขาก็ทำงานเป็นนักออกแบบเกมอิสระนะครับผม ความสามารถทางกายภาพนะครับของคิงนะฮะการเต้นของหัวใจอันทรงพลัง King Engine นะครับผมอ่าเสียงกึกก้องเหล่านี้นะครับผู้คนก็ลือกันว่าเป็นเสียงที่ผู้คนรอบข้างจะได้ยินเวลาที่คิงอ่ะ พร้อมจะต่อสู้ครับจะต่อสู้แบบจริงจังเต็มที่นะซึ่งเสียงนี้มีผลต่อจิตใจของคู่ต่อสู้อย่างมากนะครับผม แต่ความจริงนะครับผมเสียงที่ดังกึกก้องนั้นเป็นเสียงหัวใจของคิงที่เต้นอย่างระรัวนะและดังเพราะความกลัวนะครับผมความกังวลและความไม่สบายใจนะครับแต่เพราะเรื่องวีรกรรมต่างๆของคิงนะครับที่ผู้คนเล่ากันปากต่อปากทำให้เสียงหัวใจเต้นจากความกลัวนะครับถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความรู้สึกกระหายนะครับกระหายเลือดและก็ ทำให้ผู้คนลือกันว่า King Engine เนี่ยแหละแข็งแกร่งจนทำให้โลกสั่นสะเทือนได้เลยนะครับผม สไตล์การต่อสู้ของคิงนะครับแม้ว่าตัวตนอันน่าแก่ <laughs> แม้ว่าตัวตนอันน่าเกรงขามของเขานะครับจะสามารถขับไล่เหล่าศัตรูให้หนีไปได้นะแต่คิงก็จำเป็นจะต้องพึ่งสไตล์นี้ด้วยนะครับหากว่าศัตรูเกิดไม่กลัวเขาและไม่หนีเขาขึ้นมานะครับมันไม่ใช่สไตล์สำหรับการต่อสู้เลยนะครับแต่หากเป็นความสามารถในการใช้วาทศิลป์พูดข่มศัตรูนะครับคิงจะหาหนทางในการพูดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ศัตรูนะ ไม่สามารถที่จะมายุ่งเกี่ยวเขาหรือว่ารอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปได้นะครับผมอ่าซึ่งคิงนั้นมีวาทศิลป์ที่เฉียบแหลมมากนะครับซึ่งทำให้ศัตรูนั้นนะคิดว่าเขาเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามอย่างแท้จริงนะครับบางครั้งคิงก็พูดจนศัตรูไม่กล้าที่จะทำอะไรเขาแม้แต่น้อยนะครับแล้วก็คิดไปเยอะเลยนะครับว่าเฮ้ย ถ้าฉันทำไปอะไรมันจะเกิดขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะครับผมกลิ่นอายแห่งความอาฆาตของเขานั้นรุนแรงนะครับพอที่จะทำให้มนุษย์ประหลาดหวาดกลัวจนตายได้เลยทีเดียวนะครับเขาเคยพูดโน้มน้าวอะตอมิกซามูไร ฮีโร่คลาส เอส ระดับสูงนะครับผมให้ลดถอยจากการต่อสู้โดยใช้คำพูดปรุงแต่งมีแต่ความน่าเชื่อถือนะครับผมอ่า ใบหน้าของคิงนะครับผมการแสดงออกทางใบหน้าของคิงดูน่าเกรงขามมากนะครับใช้ในการข่มขู่คนร้ายหรือมนุษย์ประหลาดนะครับผม ต่อมาฝ่ามือคิงนะครับผมการใช้ฝ่ามือวางไว้ที่ไหล่ของคู่ต่อสู้ทำให้เกิดความรู้สึกข่มขู่หน้ามากยิ่งกว่าเดิมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นมันสมองของคิงนะครับคิงมีทักษะทางความคิดที่ดีนะครับผมที่เขาทำให้ความสามารถเขาคิดวางแผนเนี่ยหรือว่าจำลองกลยุทธ์ต่างๆขึ้นมาได้เวลาอันสั้นนะครับผม ท่าไม้ตายปืนใหญ่ขึ้นนรกโลกันนะครับผมเป็นหนึ่งในท่าไม้ตายปลอมๆของคิงนะครับโดยที่เจ้าตัวไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับโดยเขาจะใช้มันด้วยการตะโกนชื่อท่าให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยในจินตนาการมันคือพลัง ที่ดู แบบทรงพลังมากนะครับมันจะเป็นคลื่นพลังแถมท่านี้ยังมีชื่อเสียงโด่งดังในสมาคมฮีโร่อีกด้วยนะครับโดยจักรพรรดิเด็กขอให้เขาใช้มันในการจัดการกับสมาชิกสมาคมมนุษย์ประหลาดที่ภัยพิบัติระดับสูงนะครับระดับมังกรนะฮะ นอกจากนี้นะครับคิงยังมีท่าไม้ตายก้นหีบนะครับเป็นเทคนิควิ่งสุดชีวิตนะครับ <laughs> เป็นท่าที่คิงวิ่งหนีคู่ต่อสู้นะครับโดย Golden Sperm นะครับเข้าใจผิดว่ามันเป็นกับดักที่คิงอ่ะกำลังท่องคำสาปนะครับและล่อให้เขาวิ่งตามไปนะครับ อ่าเป็นเทคนิคที่แบบอ่าใช้ได้ดีนะครับผม ต่อมานะครับความสามารถยิบย่อยอื่นนะครับผมปรมาจารย์ด้านเกมนะครับแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาจะไม่ใช่ฮีโร่ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงนะครับคิงก็ถือว่าเป็นเกมเมอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคนหนึ่งด้วยนะครับผมเคยชนะรายการแข่งขันอยู่หลายรายการนะครับเมื่อเขาอายุยังน้อยๆนะครับผมหลังจากที่กลุ่มของไซตามะนะเอ่อแข่งเกมจนหมดทีมนะครับแล้วกลุ่มปีศาจนะครับผมคิงก็สามารถเอาชนะผู้แข่งขันอีกสามสิบคนจากปีศาจได้นะครับผม แต่อันนี้ก็คือผมก็เล่าไปเบื้องต้นแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็คิงนะใช้เพียงแค่นิ้วสองนิ้วนะครับในการที่จะจัดการไซตามะได้นะครับโดยที่เขาเหลือพลังชีวิตน้อยนิดจริงๆนะครับผมในส่วนของเรื่องเกมนะครับคิงคือ เกมเมอร์ผู้แข็งแกร่งนะครับผมแต่ในเรื่องของการต่อสู้นะครับค่อนข้างที่จะอ่อนด้อยจริงๆนะครับผมอ่า อีกทั้งนะครับผมอภิมหาโคตรโชคดีของเขานะครับคิงเป็นคนที่มีโชคอย่างล้นหลามนะครับทั้งในด้านดีและด้านร้ายนะครับคิงสามารถที่จะหลอกสื่อข่าวนะครับและสมาคมฮีโร่ให้เชื่อว่าเขาเป็นคนจัดการกับสัตว์ประหลาดที่เขาไม่ได้สู้นะครับกลายเป็นหนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในโลกนะครับและเคยทำให้ศัตรูที่แข็งแกร่งจำนวนมากนะครับถอยหนีเมื่อตอนที่เจอหน้าเขานะครับผมเขาหนีออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายจนสามารถฆ่าชีวิตของเขาฆ่าความมีชื่อเสียงนะครับและเปิดโปงความลับของเขาเขาดึงความดีความชอบของคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้โดยที่ไม่ตั้งใจนะครับหรือต้องการจะทำด้วยซ้ำแต่นั่นก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันและร้ายแรงตลอดเวลานะครับผมหลายต่อหลายครั้งนะครับในวิธีที่เขาไม่นึกมาก่อนเลยว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับผมเขาอยู่ผิดที่ผิดเวลาเสมอนะฮะเพราะว่าไม่จะไปที่ไหนก็มีแต่เหตุการณ์จู่โจมของเรา monster เกิดขึ้นนะครับแต่ในหลายครั้งก็แทบจะไม่มีผลกระทบอะไรกับเขาเลยนะครับทุกคนนะ คิงนี่แบบ เรื่องดวงนี่ผมให้ที่หนึ่งเลยนะครับผมในของวันพันแมนนะฮะไม่ว่าจะทำอะไรนะครับเขาจะรอดมาตลอดนะครับผมและอีกอย่างนะครับตัวตนนักเกงขาวของคิงนะครับเพราะชื่อเสียงเรียงนามอย่างชายที่เป็นแข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับคิงสามารถปั่นประสาทผู้คนให้กลัวเขาหรือแม้กระทั่งเชื่อฟังเขาก็เลยก็ยังได้นะครับผมโดยหลายต่อหลายครั้งนะครับเขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าเขาทำให้สมาคมมนุษย์ประหลาดนะครับเอ่อได้ได้แบบหวาดกลัวเขาเยอะขนาดไหนนะครับผมคิงได้เดินไปเจอกับ monster ที่แปลงกายเป็นวากันม้านะครับโดยที่คิงสามารถทำให้มนุษย์ประหลาดตัวนั้นนะครับกลัวจนแน่นิ่งนะฮะจนท่านถึงทำให้ มนุษย์ประหลาดตัวนั้นนะครับตายจากโรคหัวใจและละลายหายไปนะครับผมทำให้คิงรอดจากความตายมาได้นะโดยบังเอิญนะครับผม ความจริงแล้วนะคิงเพียงแค่ไม่ต้องการรับผิดชอบต่อชีวิตเด็กและพยายามพูดเกลี้ยกล่อมเขาในลักษณะที่ข่มขู่อ้อมๆนะครับจนทำให้มนุษย์ประหลาดเข้าใจผิดว่าคิงรู้ตัวตนเขาในตอนพิเศษนะครับผมคิงถูกหมายหัวโดยนักฆ่าจำนวนหกคนนะครับจากแคว้นนักฆ่าแต่พวกเขาก็ถูกคำพูดอันสุดแสนประทับใจข่มขู่ทางอ้อมนะครับจนทำให้พวกเขาเลิกเป็นนักฆ่ากันไปเลยนะฮะโอ้โหคำพูดคิงนี้มันก็จะสุดยอดจริงๆนะครับผมพูดโดยที่ว่าตัวเองก็กลัวอยู่ด้วยนะแต่ก็ข่มศัตรูไปด้วยนะครับผม โดยความจริงแล้วนะครับคิงอ่ะคิดว่าพวกเขาคงเป็นแฟนคลับนะครับเลยไม่อยากจะถูกรบกวนแค่นั้นเองนะครับโดยที่คิงใช้ข้ออ้างว่ากำลังตามล่าสัตว์ประหลาดอยู่เพื่อขับไล่พวกเขาออกไปนะครับ จุดกำเนิดของฮีโร่ของคิงนะครับผมมาจากความแข็งแกร่งของเขานะครับที่สามารถต่อกรกับ monster ระดับ อาอสูรได้นะครับอย่างง่ายดายดังนั้นชื่อของเขาก็เปรียบเสมือนราชันแห่งวีรบุรุษนะครับผม แล้วข่าวลือที่ว่าคิงได้รอยแผลมาจากการต่อสู้แบบชี้เป็นชี้ตายระหว่าง monster ภัยพิบัติระดับพระเจ้านะครับผมแต่เรื่องนี้ก็ได้มีการพิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องเท็จนะฮะจากการย้อนความหลังซึ่งคิงได้รอยแผลเป็นนะครับจาก monster ระดับเสือที่เรียกว่าหมึกยักษ์กรงเล็บนะครับผมอ่าแล้วครับแล้วก็ข่าวลือบางอย่างที่เป็นผลงานของคิงนะว่าคิงอ่าเคยบินขึ้นไปบนฟ้าเพื่อนำระเบิดที่ทำลายแม้กระทั่งระบบสุริยะ นะครับผมปาเข้าไปในหลุมดำขนาดยักษ์นะครับผมแล้วก็เคยเดินทางไปทำลายอุกกาบาตที่กำลังพุ่งชนแหลกๆเป็นสิ่งเสี่ยงในอดีตนะครับผมคำพยากรณ์ลับที่ซ่อนอยู่เกือบทุกตำนานที่บอกกล่าวล่วงหน้านะครับถึงการมาของคิงอันที่จริง มันน่าจะพูดถึงเคียไซมากกว่านะครับ ไม่ใช่ของคิงนะครับผมเคยใช้พระจันทร์เป็นกระสอบทรายจนเบื่อนะครับแล้วปล่อยมันเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนั้นนะครับผม อ่าแล้วก็ให้กำเนิดสไตล์ศิลปะป้องกันตัวที่เรียกว่า King Engine นะครับผม สุดยอดเลยนะสำหรับ King นะครับผม สำหรับใครที่ดูจบแล้วนะฮะนี่คือประวัติของ King นะครับโดยรวมนะฮะแต่ว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กดดูแล้วนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครต้องการตัวละครไหนๆนะฮะไหนๆไหนๆอะไรใครต้องการตัวละครอื่นก็บอกผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหามาลงอีกนะครับผมถือว่าได้รับได้ชมได้ดูไปในตัวนะครับผมอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับแต่ยังไงก็จะลงเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย